คนพากย์ต่อจากขันติขยเยิ้มนะคะ เมื่อกี้มีนาไปซื้อ เส้นผัดมานะคะทุกคน ผัดเส้นที่หลายๆคนเคยกิน อ่ะ มาดูกัน เดี๋ยวมีนาจะแกะให้ดู อันนี้ไม่ต้องสนใจนะคะซุปเปอร์มัม มันเป็นพับนะคะทุกคน มันไม่ใช่อะไร เออ ทิ้งก่อน ทิ้งขยะ เขามีตะเกียบให้ด้วยนะ ASMR โอ้ มีแต่ผัก พี่เขาตักอะไรให้ไม่รู้ เหมือนไม่รู้อะว่าไม่ชอบกินผักอะก็เลยตักผักให้กิน มา มีไส้กรอกอยู่สองชิ้น ดีใจมาก เดี๋ยวเราขอคลุกก่อนนะคะ เผื่อมันจะไม่เข้าถึง รู้สึกว่ามันไม่ต้องแบบว่า มันไม่ต้องปรุงแล้วนะคะ เพราะว่ามันอร่อยอยู่แล้ว เดี๋ยวเราขอเอา power bank มาตั้ง ทุกคนจะได้เห็นว่าเรากินอะไร อ้าว แบบนี้นะคะทุกคน รู้สึกว่ารอบนี้ ผัดเค็ม ผัดเค็มไปหน่อยนะคะ รู้สึกว่าต้องปรุงน้ำตาล เพราะว่ามีความผัดเค็ม ปรุงน้ำตาล น้ำตาลไปให้หมดเลยนะคะ น้ำตาลไปให้หมดเลย เอาใส่ไปเลย อ้าว ต่อไปเราก็จะคลุกนะคะ อ้าฮะ มันจะตก ช่างมันเถอะนะทุกคน ดูแบบมีลิมิตหน่อย เดี๋ยวเราขอคิดก่อนนะคะ ว่าเราจะเอาอะไรมาตั้ง อีกนิดนึง เป็นไปได้ด้วยดีนะคะ คลุกเลย หรือว่าเราปิดไหม ปิดแล้วเราคลุก ว้าว เดี๋ยว ทุกคนอย่าเพิ่งปิดหนีนะ อย่าเพิ่งกอ อย่าบอกให้กอ ใครบอกให้กอ กลับมาคืน ผู้เล่น ผู้เล่น ต่อไปนะคะ เราจะเขย่า เขย่า โอเค ได้แล้วนะคะ โอ้ เส้นย้อยมาหนึ่ง รสชาติเหมือนเดิม มา เราจะมา いただきます いただきます นะคะ เริ่ม ทุกคนลืมบอก เราอะกินน้ำสิงนะคะ เรากินน้ำสิง เดี๋ยวจะมาโชว์กินน้ำสิง แก้มด้วย <laughs> แก้มด้วย ไส้กรอก สองติ่น น้ำตาลติดแก้ม เราพูดหยอกอ่ะ จริงๆเราชอบกินผัก รู้สึกว่ามันจะเปียก มีความอยากอาหารใช่ไหมล่ะ ดูแล้วมีความอยากอาหาร อืม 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 กินข้าวแซ่บเกิน กัดปากอีกแล้วนะคะ เรากัดปากตัวเองรอบที่ร้อยแล้วนะทุกคนนั่นแบบ บอกว่าเดือนหน้าเราอะมีแบบว่า ต้องย้ายหอ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ทุกคนดูนะคะว่าชีวิต อุ้ย ชีวิตนักศึกษาปีหนึ่งเขาทำอะไรกัน อยู่คนเดียวอะแต่ตอนนี้ยังหาหอไม่ได้นะทุกคนรอก่อนนะคะ มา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  มันสิบ่ได้ยินหรอเปล่า แบบนี้ทุกคนได้ยินชัดไหมคะ แบบนี้ก็แล้วกัน เป็นไปได้ด้วยดีนะคะ เดี๋ยวก่อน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  ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ บอกให้ใจเย็นๆ มา กินข้าวกับผม กินข้าวกับผมนะครับวันนี้ คุณก็มากินข้าวกับผมได้นะครับ ไส้กรอกอันสุดท้ายนะครับ ปล่อยจมูกท้อเพื่อความอร่อย เดี๋ยวนี้เราจะเก็บไว้กินตอนเย็นนะคะทุกคน ก็มีแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรหรอก ชีวิตเรานั่น เอ้า คือเป็นแบบนี้แล้ว เช็ด เช็ดค่ะ เช็ด เราต้องเป็นคนมีความ เราต้องเป็นคนสะอาดสะอ้าน จะได้มีแฟนกับเขาสักที เช็ดปากด้วย จัดทรงผมนะ นี่ เห็นไหม สวยเลย แค่เอา บ๊ายบาย